ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สงครามความอร่อยมาแล้วจ้า และสมรภูมิเด็ดของเราวันนี้ พามาสร้างความอร่อยกันที่เกาะล้านพัทยาค่ะ และสถานที่ที่เรามาตามหาบรรดานักรบด้านอาหาร ก็คือท่าเรือนาบ้านเกาะล้านนั่นเอง และพ่อครัวแม่ครัวของเกาะล้านก็พร้อมประกาศสงครามความอร่อยกันแล้ว และผู้ที่จะตามหานักรบสงครามความอร่อยในสัปดาห์นี้ได้แก่ ตลกรุ่นใหม่ ผู้มาพร้อมกับเสียงหัวเราะ คุณนายเดอะคอมเมเดี้ยนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมนายเดอะคอมเมดี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับวันนี้เรายังอยู่กันที่เกาะล้านเมืองพัทยาครับเราที่เกาะล้านนะครับนอกจากบรรยากาศที่สวยแล้วยังมีคนที่ฝีมือดีทำอาหารอร่อยอร่อยโอ้โหอยากจะบอกว่าโอ้รสชาติอาหารนี่ไม่ธรรมดาจริงผมว่าคุณผู้ชมคงอยากรู้จักกันแล้วสิครับเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มกันที่ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงนะคะ จากยอดฝีมือของเกาะล้านมาต่อสู้ ได้แก่พี่สมาพรและพี่วิลาวันในแบบที่ไม่มีการออมมือกันเลยค่ะ มาต่อที่ผู้เข้าแข่งขันทีมเครื่องเทศนะคะ ส่งคนรุ่นใหม่สองหนุ่มจากร้านอูมิซูชิ ร้านอาหารญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในเกาะล้าน อย่างน้องสุทินและน้องบวรพจน์มาสู้กับทุกเมนูของทีมพริกแกงค่ะ ก็ถึงเวลาการตามหาวัตถุดิบกันแล้ว โดยทีมเครื่องเทศก็เดินทางไปที่ท่าเรือค่ะ พวกเขาไปทำอะไรกันนั้นเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาทำอะไรครับผม
อ๋อ มารอปลาหมึกไอ้ที่สั่งกับชาวประมงไว้ครับผม
อันนี้จะไปทำเมนูอะไร
ทำปลาหมึกทอดเทมปุระครับผม
ขอใช้ปลาเป็นปลาหมึกอะไรครับ
เป็นปลาหมึกกล้วยครับผม
ไหนยกหยิบขึ้นมาดูหน่อยครับ โอเคครับ ซื้อเมนูจะซื้ออะไรต่อครับ
เอาเป็นผักครับผม
มาที่ฝั่งทีมพริกแกงนะคะ เร่งฝีเท้าเอาฝีมือและประสบการณ์เลือกหาวัตถุดิบต่างๆที่ต้องการ เพื่อมาสร้างความอร่อยกันอย่างตั้งใจเลยทีเดียว
วันนี้ซื้ออะไรบ้างครับ
วันนี้เราจะทำปลาบาร์บีคิวนะคะ เราก็จะมีเลือกผักเนาะ ก็ จะมีเป็นคะน้าผักกาดขาวอ่าคะน้า นะคะ ผักกาดขาวเนาะแล้วก็ผักกาดขาวค่ะ
สงครามความอร่อย
แล้วก็มะเขือเทศ
Delish
มะเขือเทศ
อ่า มะเขือเทศอยู่นี่ มะเขือเทศผักคะน้า ต้นหอม โอเคค่ะครบค่ะ ปลาจากชาวประมงค่ะ
เอ่อสั่งเขาทำไปแล้วค่ะ
เดี๋ยว สั่งไว้เอ้ทำไว้แล้วค่ะ
เมนูนี้ซื้ออะไรครับผม
มาซื้อแครอทแล้วก็หัวไชเท้าครับผม
ครับผม เลือกเลยครับ
วัตถุดิบครบยังครับ ครบแล้วครับผม
และการแข่งขันในวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากกรรมการในพื้นที่ร่วมตัดสินความอร่อยกัน
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูความตั้งใจ ของผู้แข่งขันนี่เขารังสรรค์ทุกอย่างขึ้นมาแบบจนผมอยากจะรู้แล้วว่าเขาจะทำเมนูอะไรคุณผู้ชมก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอยากจะรู้แล้ว พักสักครู่ครับผม
อาหารมีหลากมีหลายมีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไงดาเดือนจนครบ
เอาละครับอันนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
เพิ่งเริ่ม
ปกติเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูหลักของร้านหรือเปล่าครับ
หลักค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War
ถูกจริงประหยัดจริงต้อนรับปีใหม่ที่บิ๊กซีลดทันทีสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเมื่อช็อปครบ หนึ่งพันสามร้อย บาทขึ้นไป We Are Fresh ไข่ไก่แพ็คสามสิบฟองถูกจริงแปดสิบเก้าบาทเบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิถูกจริงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้ที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาดเพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติบรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิดเพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อยให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
ฟรีแลนซ์ ฟรีแดนซ์ เลี้ยงบอล เลี้ยงบอนไซส่วนตัว ส่วนรวม จัดจ้าน จัดจาน กับชีวิตที่เปลี่ยนไป ความเป็นเพื่อนไม่เคยเปลี่ยน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน
ถูกจริงประหยัดจริงต้อนรับปีใหม่ที่มินิบิ๊กซีลดทันทียี่สิบบาทและรับเพิ่มคูปองส่วนลดยี่สิบบาทเมื่อช็อปสองร้อยบาทขึ้นไปถึงสามสิบพฤศจิกายนรับฟรีคูปองส่วนลดสามสิบบาทเมื่อจ่ายบิลเติมเงินมือถือฝากถอนเงินหรือส่งพัสดุถึงหนึ่งธันวาคมที่มินิบิ๊กซี
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
Movie World หนังดังรอบโลกวันนี้พบกับ Machine Gun Preacher นักบวชปืนกล
Why don't you fight the evil in this place your way and let me fight it mine?
The Last Tycoon เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คนสุดท้าย ไบเซนเทียม ล่าแวมไพร์อมตะ
This is the end. Of what?
The White Storm ทู โคตรคนโค่นคนอันตรายสอง
係啊，我哋個比賽開始。
Movie World หนังดังรอบโลก
โรลเลอร์โคสเตอร์
อร่อย รสชีสพริกพีค ใครก็อยากกิน
โหพิมถาผิวดูออร่าจัง
ว้าวดูฉ่ำเด้ง
แต่ผิวเรามองเถอะ
ต้องซิตราซีเอ็นอีเจลโลชั่นใหม่ วิตามินซี ห้าสิบ เท่า ไม่เหนอะดูออร่าฉ่ำเด้ง ใหม่ซิตราซีเอ็นอี
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ตแอนตี้แบคแบคทีเรียอาจติดมาโดยไม่รู้ตัวช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคโนโลยี anti-bac มั่นใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมคงสีสันให้สดใส ใหม่คอมฟอร์ตแอนตี้แบค
เตรียมพร้อมกับ vlog ท่องเที่ยวสุดลุยของพวกเรา ไม่ว่าจะโดนแดด หรือเจอลมแรง เพราะมีซันซิลด้วยสารสกัด argan oil และ camellia essence ให้ผมจัดทรงง่ายขึ้น ห้า เท่า และหอมนานตลอดวัน ผมสวยจนต้องไลค์ ซันซิล
ยิ่งอยากปกป้องผิว กลับยิ่งทำร้าย ใหม่วาสลีนพลัง anti-bac ช่วยปกป้องพร้อมบำรุง ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยปกป้องพร้อมดูแลผิว
โรลเลอร์โคสเตอร์
แบบบาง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  ลองเลย อร่อย อร่อย อร่อย
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยแล้วนะครับทั้งสองทีมพร้อมอยู่แล้วทีมพริกแกงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เครื่องเทศพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้าครับลงมือทำได้เลยครับ
โดยทีมเครื่องเทศค่ะส่งเป็นเมนูอย่างหมึกเทมปุระของดีของเกาะล้านมาต่อสู้ และทีมพริกแกงก็ส่งเป็นปลากระพงบาร์บีคิวใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วค่ะ
เอาละครับเรามาถามทีมแรกนะครับทีมพริกแกงสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมนูที่เราจะรังสรรค์ให้ทางคณะกรรมการได้ชิมกันคือเมนูอะไรครับ
ปลาบาร์บีคิวค่ะ
โอ้โหปลาบาร์บีคิวอันนี้เป็นสูตรเด็ดมาจากร้านไหนครับเนี่ย
มาจากสระโอค่ะ
ร้านซาลาโออยู่ในเกาะล้านตรงส่วนไหนของเกาะล้านครับ
ทางไป หาตายายค่ะ
ทางไปหาตายายสนใจก็มาทานกันได้ที่ร้านนะฮะ เอาละครับอันนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
เพิ่งเริ่ม
ปกติเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูหลักของร้านหรือเปล่าครับ
หลักค่ะ
อ่าเขาเรียกเมนูแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับอ่าสู้ๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอให้ชนะใจกรรมการให้ได้นะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวถ้าเกิดชนะนะขอทองนะเนี่ยทองเนี่ยใส่เยอะไปนะใส่เยอะไปนิดนึง อ่ามาทีมนี้ต่อเลยครับทีมเครื่องเทศสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทีมเครื่องเทศครับวันนี้นำเมนูอะไรรังสรรค์ให้กับทางคณะกรรมการได้ชิมกันนะ
ครับผม ครับเป็นปลาหมึกเทมปุระครับผม
ปลาหมึกเทมปุระ
ครับผม
อยากจะทราบว่าทีมเครื่องเทศมาจากร้านอะไรครับ
ร้านอูมิซูชิครับ
ร้านอูมิซูชิ
ครับผม
โอ้ยร้านนี้ถือว่าเป็นร้านดังในย่านเกาะล้านเลยนะ
ครับผม
ใครมาก็ต้องไปทานใครจะรู้ว่ามีซูชิทานบนเกาะล้านด้วย
ครับผม
วันนี้คิดว่าอะไรที่ทำให้ชนะใจกรรมการได้ครับ
เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นครับผม
เราเอาแต่ของสดๆ
ครับผม
นะครับผมสู้ๆนะครับ
ครับผม
ผมเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
ดูจาก วิธีการทำอันนี้เพิ่งเริ่มลงมือนะฮะ คิดว่า ทีมไหนที่จะมีแนวโน้มแบบมีเคล็ดลับสูตรเด็ด
ตอบยากมากเลยครับเพราะว่าแต่ละคนจะมีเทคนิคที่แตกต่างกันไป
ครับ
ทางอูมิก็เอาเทคนิคของญี่ปุ่นมา ทางพริกแกงนี่ก็เอาเรื่องของพื้นบ้านมา
ครับผม
น่าสนใจทั้งสองครับผม
ก็อยากจะดูว่าเขาจัดจานแบบสวยงามยังไง
อ๋อ
แล้วก็ขอดูรสชาติด้วยเลยค่ะ
โอ้ยมีเพิ่มนะครับมีแบบมีต้องเอาความสวยงามด้วยนะ
คือวัตถุดิบเนี่ยนะผมยังไม่ได้มองเลยนะครับนะ
ครับเป็นปลาหมึกกับปลาครับ
ปลาหมึกกับปลา
ครับผม
ผมก็ต้องดูว่าปลาสดไหมนะ
ครับผม
เออก็เดี๋ยวพอพอทำเสร็จปุ๊บผมจะลองชิมดูว่าของใครสดฝ่าไม่สดฝ่า
ก็ดูจากลีลานะคะ รู้สึกว่าของคุณผู้หญิงนะคะ นะคะลีลาเยอะดีค่ะ
อืม
เราเราก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะมีทีเด็ดของเขาค่ะ
ใช่คิดว่าน้องผู้ชายเนี่ยดูลักษณะแล้ว ปราดเปรียวไหมเด็กรุ่นใหม่ด้วย
คล่องแคล่วนะครับ มีความ
อ่า
ชำนาญในการในการทำนะครับผมส่วนทางทีมสุภาพสตรีนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ ดูแล้วนะครับมืออาชีพ
ครับผมครับผมอ่าครับนี่ก็คือความเห็นของคณะกรรมการทั้งห้าท่านครับเดี๋ยวเรารออาหารแล้วให้คณะกรรมการชิมแล้วก็จะตัดสินกันนะครับผม
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองเมนู โดยทีมเครื่องเทศค่ะส่งเป็นเมนูอย่างหมึกเทมปุระของดีของเกาะล้านมาต่อสู้ และทีมพริกแกงก็ส่งเป็นปลากระพงบาร์บีคิว ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการของเราแล้วค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาชิมอาหารแล้วอาหารของทั้งสองทีมอยู่ต่อหน้าคณะกรรมการแล้วครับคณะกรรมการครับถ้าพร้อมแล้วเชิญชิมครับ นะครับตอนนี้คือช่วงประกาศผลแล้วว่าใครจะได้รางวัลในวันนี้ไปครับผมระหว่างทีมพริกแกงกับทีมเครื่องเทศ คณะกรรมการเลือกทีมไหนเชิญยกป้ายครับ อ่าเป็นว่าทีมพริกแกงได้รางวัลไปครับวันนี้ปรบมือ
และผู้ชนะได้แก่ ยอดฝีมือจากทีมพริกแกงค่ะปรบมือให้รัวๆยินดีด้วยนะคะส่วนทีมเครื่องเทศไม่ต้องเสียใจไปนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจัดแมตช์การแข่งขันแก้มือให้แน่นอน
ค่ะในส่วนของปลาบาร์บีคิวนะคะรสชาตินะคะก็ถือว่า เป็นส่วนผสมที่ลงตัวดีมากค่ะ
เนื่องจากความสดของปลาค่ะทำให้รสชาติเราดีรสชาติของอาหารดีขึ้นค่ะน้ำซอสนะคะตรงนั้นทำให้ทำให้มี กลมกล่อมค่ะ
อ่าครับผมต้องขอแสดงความดีใจกับทีมพริกแกงด้วยนะครับผมวันนี้ได้ชัยชนะไปนะครับโอ้โหถือว่าอาหารนี่ถูกปากคณะกรรมการนะครับผมแล้วก็นะครับขอบคุณทั้งสองทีมมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับโรงแรมโกลเด้นทิวลิปพัทยาบีชครับโรงแรมทีพัทยาซีไซด์เกาะล้านรีสอร์ทริมทะเลเกาะล้านรีสอร์ทขอขอบคุณสำนักงานเมืองพัทยาสาขาเกาะล้านศูนย์แพทย์ชุมชนบ้านเกาะล้านครับ แล้วต้องขอขอบคุณชาวชุมชนเกาะล้านเมืองพัทยามากๆครับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.